ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระราชเมธี รองเจ้าคณะภาค แปด ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารเป็นประธานสงฆ์ นำบูชาพระรัตนตรัย และนำปฏิบัติธรรมรวมใจ เมื่อถึงเวลาสว่าง พระเดชพระคุณพระราชเมธี ประกอบพิธีเทคอนกรีต บนแพลตฟอร์มจำลอง พร้อมด้วยผู้แทนคณะสงฆ์ จากนั้นท่านประธานบุญพิธีก็ได้รับกระป๋องคอนกรีต รวยสำเร็จเสร็จอัศจรรย์ แล้วนำไปประกอบพิธีเทคอนกรีตแพลตฟอร์มจำลอง เนื่องด้วยสถานการณ์สถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้การจัดกิจกรรมงานบุญต้องปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ค่ะ แต่ทุกวินาทีของการประกอบพิธีกรรม ก็ยังใจของผู้มีบุญทั้งในพื้นที่ และผู้ที่ร่วมประกอบพิธีกรรมผ่านระบบซูม ให้เชื่อมโยงกับพระเดชพระคุณ หลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร พระผู้ปราบมารค่ะ ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่าสามัคคี เทพื้นคอนกรีต รวยสำเร็จเสร็จอัศจรรย์ สถาปนาครัวมหาทานพระมงคลเทพมุนี โดยมีกัลยาณมิตรมงคล ศิวนันศิวนันวงศ์และกัลยาณมิตรเพ็ญแขศิวนันวงศ์เป็นประธาน ส่วนพระเดชพระคุณพระราชเมธีท่านประธานสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า ต่อมาคณะประธานบุญพิธีก็ได้นำสาธุชนกล่าวคำถวายพวงมาลัยดอกมะลิสักการะบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร พร้อมกันนี้ คณะประธานบุญพิธีก็ได้น้อมถวายพวงมาลัยดอกมะลิสักการะแด่ท่านประธานสงฆ์ในการนี้พระเดชพระคุณพระราชเมธี พระครูปรัตทวี พรหมเทโว ก็ได้น้อมถวายพวงมาลัยดอกมะลิสักการะแด่พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร และร่วมกันสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนีค่ะ นอกจากนี้นะคะ ภายในงานยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายครัวมหาทานของพระมงคลเทพมุนี พิธีกล่าวคำถวายอุปกรณ์ก่อสร้าง ครัวมหาทานพระมงคลเทพมุนี พิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ในการนี้คณะประธานบุญพิธีทั้งหกคณะ ก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรม และปัจจัยบริวารผ้าป่าแด่ท่านประธานสงฆ์ในโอกาสนี้ค่ะ ท่านประธานสงฆ์ก็ได้เมตตากล่าวอนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่าน และเมตตานำคณะสงฆ์ให้พรค่ะ ซึ่งสำหรับครัวมหาทานพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรนะคะ ก็ได้เริ่มก่อสร้างตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรองรับการขยายงานพระพุทธศาสนาในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี ที่มีการจัดการอบรมธรรมทายาททั้งพระภิกษุและสามเณรมาอย่างต่อเนื่องค่ะ มีการจัดอบรมเยาวชน สาธุชนในพื้นที่ตลอดทั้งปี และที่สำคัญในทุกๆปีที่มีกิจกรรมธรรมยาตรานะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ รองรับการจัดทำภัตตาหารถวายแด่พระธรรมยาตรา ดังนั้นอนาคต ครัวมหาทานพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรก็จะได้ทำหน้าที่สืบสารงานของครูบาอาจารย์เช่นเดียวกันคือ มาร้อยเลี้ยงร้อย มาล้านเลี้ยงล้านค่ะ ค่ะ ซึ่งบุญการสร้างหอฉันนะคะ ก็มีอานิสงส์มากมายหลายประการเลยทีเดียวค่ะ ยกตัวอย่างเช่น จะทำให้เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยอายุค่ะ คือมีอายุขัยยืนยาว ปราศจากทุกโศกโรคภัยค่ะ มีผิวพรรณวรรณะที่ผ่องใส มีความสุขทั้งกายและใจค่ะ แล้วก็เป็นผู้ที่มีเรี่ยวแรงมหาศาลนะคะ เป็นที่เคารพยำเกรงของมหาชนด้วยค่ะ